ได้มันเป็นมาแบ่ง คงเดี๋ยวออกมาดึกนั่นแหละ
อันนี้เป็นบันไดของน้องถ้วยทองพี่น้องเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกะโหลน้องหลาก่อนเนาะ อ่าลังเทื่อ เอฟ ซี ทางน้องหลายังทันได้เห็นเด้ มีแต่ว่าได้รับกระเบื้องบ่เห็นกะโหลกระเบื้องพี่น้องเลย นี่เด้ ตัวนี้เป็นบันไดกับห้องน้ำพี่น้องเนาะเป็นลายนี่ ตัวนี้จะเป็นอ่าเรือนครัวตัวนี้ เป็นสีเขียว พี่น้องเลยเนาะ อ่า <laughs> น้องวีมาตื่นแล้วพี่น้องเลยมาตื่นสวนมันตัวเองบัดนี้อีพอตัดบ่เราอ่ะโอ้ <laughs> บ่ได้ตัดได้วีเอ้ยใครจะได้ตัด โอ้แบ้เอ้ย ฮะ ไปเบิ่งก่อนอ่ะประตูมันเข้าอย่างดีรถ น้องจ้อยแล้วไล่เข้ากับมือ <laughs> แล้วมาตื่นแล้วพี่น้องเลยเอ้าสวนข่อยคือแปลนคักแท้ล่ะวะ เอาจังใดก็ได้พี่น้องทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสู่คนเนาะ หาพบปะกับทางน้องหลาอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย ตอนนี้กำลัง อ่าติดบันไดขึ้นน้องถ้วยทองพี่น้องเลยแล้วก็เฮือนน้องหลานำเนาะเฮือนน้องหลาก็ อ่า ก็ว่าสิใส่เจาะใส่อันท่อ อันบอนระบายน้ำก้อนพี่น้องเลย อ่า จังสิได้ลงมือติดกระเบื้องก็ได้เจาะตอนนั้นก่อนแล้วก็สิได้ติดแต่ของน้ำไหลออกมาเนาะ อ่ามันจังสิฮู้ว่าเอาสิเอาประมาณไหนประมาณไหนพี่น้องเลย เอาจังไดก็ได้มาเบิ่งนำกันเนาะ กำลังเริ่มลงมืออาเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเลยเมื่อวานนี้เอาไปอันเฮ็ดสวนเนาะเมื่อวานนี้แล้วพี่น้องเลย อ่าเมื่อวานนี้แล้ว มื้อนี้มาต่ออันเฮ็ดเวียก อยู่เฮือนบาดนี่ บรรยากาศก็คือลมพี่น้องเลยช่วงนี้ อ่าทั้งเจ้าของแล้วมันละตื่นแล้วมากินในสวน <laughs> สวนสวนน้องมีอ้าวแล้ววะ <laughs> อ่าเท่า เจ็ดในได้ถ้วยทองนี่คือคุดตัวนี้
สิโบก
จะโบกบ่
โบกขึ้นแล้ว
อ้าวสบายดีแม่ซีแน่พี่น้องเลย
โอ้ยสบายดี
อ่าทางพ่อกำลังติดกระเบื้องคันไดอยู่ทางนี้เนาะ อ่านี่แหละ อืม
โคโลน
ไผน้องจอยหัวโลนนั่นนี่
พี่บ้า
ฮะ พี่ว่าใช้หัวโลน
หาแม่
ฮะ
ไป
ไปไปเบิ่งแหน่ ชวน เอฟ ซี เพิ่นไปเบิ่งดูฮะ ลงหนองบ่
ได้เอาแป๊ขี้หมูป่าช่องตูน
ได้ปลาจักโต
สองตัว
ได้ปลาสองโต ไหนได้ยังสิพอกินอยู่เนาะ
เอาหัวเอาหาง
ออกมาสายๆแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันนี้แน่เนาะทางพุ่นก็ย่างอยู่พี่น้องเอ้ยทางพุ่นก็ได้ อ่าย่างทางไอ้จออยู่ทางเฮือนพุ่นก็ได้เต็มหีบว่าซั่น ทางทางนั้นรถล้มเนาะ อ่าเลยออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสายแน่ บ่ได้ถ่ายคลิปให้แม่ๆ เอฟ ซี เบิ่งซับทางพุ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางนี้ปะโทรศัพท์ไว้อยู่เฮือนเลยบ่ได้อ่าออกไปเนาะ พุ่นแหละตอนแลงถ้าเป็นจังไดก็เดี๋ยวสิถ่ายให้แม่ๆ เอฟ ซี เบิ่ง
ปิดไหม ปิด ได้อย่าไปยากสองคนนะ
ค่อยไปเนาะ
พี่บาได้
ตอนนั้นยังย่างอยู่
ได้ป่ะแป๊ะ ได้เลยชกทานนะ
ฮะ น้อยพวกไม่ฮะ
เอาคู่ไปใช้จะดีไหมจอย ป่านะใช้คู่ข้างแน่
ลำหยอกบ่
บ่เว้ยทำ ทำหลุดไหม
ได้จังโตแปะ
อืม ผสมต่อบ่ สิเอาเฮือนน้องถ้วยทองแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยสิสาบบ่ถ้วยทองตัวนี้สาบมื้อนี้เลยเนาะ โบกสาบข้างแน่
แรงเลยที่โบก
อืมลมก็ลมแท้ๆพี่น้องเอ้ย ลมแห้งดีเลยมื้อนี้ ปกติเบาๆในปิวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิดเบิดแล้ว
เบิดแล้วพอดับ
มุนอยู่บ่หวานแหฮะ หวานแตกอยู่บ่
ว่าบ่เป็น แต่มันจะมืองมมือยังว่า
จักสิเชื่อผู้ใด
สิเจาะบอลใส่ ท่อพี่น้องพี่น้องบอลอ่า ระบายน้ำเสียออกเนาะเพื่อที่เราอาบน้ำ แล้วก็เขตบอลทางน้ำไหล ประมาณนี้ เอาเสียมมาลูกประสงค์เสียมใช่ เออลองซับออกก่อน สองลมไงเตอร์บอก อ่ะ มันมาทำไม ตรงอยู่บ่ อ่ะ น่ะ เป็นว่าเนาะบ่สอด อ่าตกพี่น้องกันเลย มาตอนนี้ก็กำลังสิได้บ่ทางนี้
มันว่า
หื
ละ
มันดึงท่อขึ้นบ่ได้นะ
ดึงท่อขึ้นขึ้นยัง
หรือว่าใส่มีท่อต่อต่างหากบ่
โอ้ยของอ ใส่ของอจะขึ้นเลย
หื
ใส่ของอขึ้นเลย
แต่ของอต่อบ่ เนี่ยพี่น้องสิเจาะบอลนั่น อ่าเวลาเราอาบน้ำก็น้ำใช่มันไหลลงแจนหมดนั่นไปเลยเนาะ ยังได้ได้บ่ มันต่ำนะไปว่ามันบ่ขึ้นมาฮอดพื้นตัวเทิงพี่ มันดึงขึ้นมาบ่ได้
เอาก็ตัดคอต่อขึ้น
อืม
ไปของงอ เป็นไก่อยู่โอเคนี่จำเลยพอแล้ว ตับไก่พอ ตัด
มันปอนถอนบอนสวรรค์เขาบ่ได้ ซับตรงนี้แล้ว
ได้
มันนอนสวรรค์เจาะบ่ได้เจาะเจาะบ่ได้ ซับก็ซับบ่ได้
ตัดตัดคอก่อน
พี่น้องมา เพื่อจะได้ติดกระเบื้องก็ได้เฮ็ดตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วแล้วก็สิ ติดตัวนี้เนาะ
เอาใส่ของงอกงอกงอกมันนี่
งอกงอกต่อไปฮอดพุ่นแล้วเนาะมันวิทนี่แหละพี่น้องวิทเทือนนี่แหละ ต่อให้มันน้ำไหลออกไปพุ่นเวลาหาอาบน้ำอาบใน อืม มือจนบาดพี่น้องเลย <laughs> ยามหนาวซ้ำ
ที่นี่ก็เจ้าก็ยังว่าปูปูปูอยู่บ่ได้ถามแล้วบ่
อืม
ว่าไปว่ามานั่นแหละแม่พูดสิบ่มา
ปูนปูนอยู่มาแล้วอยู่เนาะ
งมป่ายังเจ้าบ้านบ่เป็นนี่
เฮียแล้วบุไปเลย
ใส่ขู่ไว้ไหมจอย
ไปจริงละ
เออ ดังไฟปิ้งเลยก็ได้ดังรถไฟฮะ จากเขาแล้วจะเป็นเที่ยงนะ
หาได้พูดแล้วโตก่อน จะมากับแม่ที่นี่
ได้จากโตแล้ว สามโต เพราะว่ารถลงจ้อยจ้ะนะเป็นเป็นเมื่อวานแห่
เป็นกับแม่เป็นกับแม่ แม่เป็นไม่ว่าจะ ป่าป่า ลุงบอกว่าเอาคุกเด้อ จะเอาคุก
เอาตัวนี้ เกือบ อาบานคงคุ้งผ่าแล้วเนาะพอเนาะ คุ้งคุ้งผ่าแล้วพี่น้อง ก็สิว่าเจาะยาวออกมามัน มันอันนี้บ่ได้ขุดบ่ได้พี่น้อง มีแต่เอาขี้ดินถมแล้วบัดนี้เนาะ ใส่ได้แล้วก็ได้ เข้ามาในได้อยากมืดๆได้พี่น้องเลยกล้องน้องหลาก็บ่ค่อยดีปานใด ถมแล้วก็เอาปูนพังเทใส่เลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวมาเบิ่งข้างนอกก่อน อืม
นี่แหละหลักฐานมันอยู่นี่แหละยาที่เบียนี่แหละ
เนาะ อ่า ทีนี้เราก็สิต่อออกไปพุ่น ออกไปอ่ามองไปฟรีเนาะ เครื่องกรองอาจสิหกแน่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆน้องหลักก็ได้ มีแต่เมี่ยนประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> นี่แหละเก็บไปแจนั่นเพราะว่าน้องหลายังบ่มีเครื่องอ่าบ่อนเขาว่ามีตู้มีหยังใส่เก็บใส่ตู้ใส่หยังไว้เนาะ อ่าเลยป้าไว้ใหญ่ๆแบบนี้ละเครื่องของเป็นครกเป็นถ้วยก็ได้ บ่มีตู้กับข้าวหยังเด้ใส่ พอแหละแล้วเฮือนแล้วชานแหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้
เป็นผู้ใดเป็นส่วนที่
เทปูนฝังเอาเลยเนาะซำนี้ อ่าโธ่หวนไปหวนมาสิแหละพี่น้องเลย <laughs> เบิ่งทางนี้ก่อน โอ้สิไล่ไปแปะไปเลยบ่น่ะ อืมก็เฮ็ดสูตรไวดิของเราเนาะ ป้ายปูนสูตรประเดี๋ยวแปะแปะแปะไปเลย จะมันซ้อกันยังน่ะ
หยอกเพิ่นเพิ่นหยอกเพิ่นหยอกพ่อเฒ่าหมู
เอิกอากเอิกอาก หยอกโพโมบ่
ไอ้เพิ่นเมียเด้เมียเพิ่นไปเกี่ยวข้าว
เออ
เอาแปะเพิ่นหยอกว่าไปนำผู้บ่าว
เมียเพิ่นไปไปเกี่ยวข้าว
แม่น
แปะหยอกว่าไปนำผู้บ่าว
เออหยอกให้พ่อเฒ่าหมูหัว
โอ้ยเนาะ พอแห้งแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราไปนำเมียเราเราบอก ได้เด้อแปะเด้อ ชูแล้วน่ะ คงหยอกมันถึกนั่นแหละ
อันนี้เป็นบันไดของน้องถ้วยทองพี่น้องเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกะโหลน้องหลาก่อนเนาะ อ่าลังเทื่อ เอฟ ซี ทางน้องหลายังทันได้เห็นเด้ มีแต่ว่าได้รับกระเบื้องบ่เห็นกะโหลกระเบื้องพี่น้องเลย นี่เด้ ตัวนี้เป็นบันไดกับห้องน้ำพี่น้องเนาะเป็นลายนี่ ตัวนี้จะเป็นอ่าเฮือนครัวตัวนี้ เป็นสีเขียวพี่น้องเอ้ย อ่าลายดอกไม้เนาะ อ่าแบบเดียวกับกะโหลน้องจ้อยแต่ก็คนละสีเนาะน้องจ้อยจะเป็นสีแบบ อ่าสีตับหมูน้ำปนสีขาวๆน้อยนึงพี่น้องเลย อันนี้จะเป็นสีเขียวปนขาวเนาะ อ่า ตัวนี้จะเป็นบันได บันไดกับห้องน้ำพี่น้องเป็นกะโหลหยาบเนาะ กะโหลพืช ตัวนี้ก็อ่า หยาบอยู่ตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าแต่ก็พอดีงามได้ละใส่อันเฮือนครัวเนาะ งามเป๊ะเลย
เฒ่าโมมันเล่าอยู่ห่วงเอ้ย
ฮะ
มาเฒ่าโมมันเล่าอยู่ห่วงเห็นบ่ไอ้เฒ่าโมเราเต้นลำบงมือนะว้าเห็น ว่าลุงบ่าวลงติ๊กต็อกโอ้โหดูว่า
เป็นยาช่วงเนาะ
แม่โมซ้ำ สายจวดได้แม่โม เต้นโอ้ย
ยอดเนาะ
คักเราเห็ด
แล้วต้องไว้เออบ่ถึง
เข้าเชื่อใครก็ได้
เก็บไหม แค่นี้
ลายไปถือกันเนาะ
เราเราบ่เข้า
น่าเห็นบ่ น่าเนาะเจ้าของที่เองบาทนี่เอาไหมน้องตีทองเจ้า
มันตำลายอยู่
โอ้
เข้ากันเนี่ย
มันมีลายเลยเนาะพ่อ
นี่แหละ
<laughs> แกะแค่แผ่นเดียวนึง
มันมีลูกศรรุ่นนั่นนะจ๊ะ
บ่มีเลยบ่มีบ่มีลูกศร มีเท่าเบิ่งลายมันเลยมันลายไปบ่ได้เราก็เอาไปมันเข้ากันเลย เออเป็นนั่นแหละ ถึงแล้วเออ จะเบิ่งสังเกตเบิ่งแจมันนี่ถ้วยแจมันเป็น
นี่แหละ
นี่นี่เห็นบ่ลายมันเป็นเหลี่ยมเข้ากันเลย
อ่าเด็กแก
พี่น้องบ่สิแล้วแล้วก็บ่แล้วดิ
อืม
สิแรกก็มาแล้วแผ่นแรก
แล้วโอ้ย
แผ่นแรกก็แม่
แล้วนี่ละ
งามบ่แฟะ
งามแล้วสิ กินกินแต่พี่รู้แล้ว
เก่งคือเลย
อืม
กะโหลกันไดพี่น้องเลย
รู้เลย
เป็นกันไดอีกคันนึงนี่ จะเอาก้อนอิฐยันคนเฒ่าเขาลาดนี่
ปอด
เหยียบขึ้น คนเฒ่ามันยัง เอาตัวเจ้ามาขายปูขายปลาเด้จ้ะ เอาก็นอนนอนอยู่ในประตู
โอ้ไข่ปูไข่ปลาไป
ก็เอาเอิ้นบ่เห็นก็เข้าไปแล้ว
อัน
ที่ใส่อีกคันหนึ่งขี่รถขึ้นเลยนะแบบนี้
เขา เออ
เออ
เขาเจ้าจิบ่กล้าขึ้นดอกไข่ปูไข่ปลาขึ้นเฮือดเนาะบ่เห็นเจ้าของ
หาจะขาย
<laughs>
เปลี่ยนเสื้อเปิดหนาว
เออ บ่แล้วมันเป็นไง
ตึกแห่บ่เป็นเมื่อวานแห่
จะบ่
ทำทำใส่
เออผู้เพิ่นแล้วก็บังมันคอนใหม่พุ่น
มาถึง
บ้านนี้เพิ่นอยู่เฮขึ้นบ่ได้
เห็นเนาะเห็นเนาะ
น้องจ้อยบ่
บ้านนี้เพิ่นอยู่เฮขึ้นบ่ได้บ้านใช่ไหม
พังโปกกับพังบอลสลามบ่โอ
เอาป้ลาหลายแล้ว
โม่หลายมันอยู่ในสลามเนาะ
ยาเราพิชิตลาบมันบอกเรานะ ว่าไปเด้อ
เลย เหมือน
บ่แม่นนะถ้วยปิดปิดเออคันนั่นแหละ
กินออก
จะสังเกตเบิ่งเหลี่ยมมันไหมเหลี่ยมแจมันแจสากนะ
จักมันมันคือกันผูกมันจากลายตา
ต้องสังเกตเบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งลาย กลับมาติดให้มันแล้วซะพี่น้องเอ้ยหน่อยหนึงเนาะ อ่าป้าไปโดนเติบก็ได้น้องตุ้ยทองก็ได้
เอาตัวนี้ตัวนี้เลย
เพราะว่ายุ่งอ่ากับการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย
ยังพัดแห่คิดได้
กดนี่ก็ได้
เล็งเบิ่งเล็งเบิ่ง เออนั่นนะเออ
พวกต้องลิงมาทำตาเลยนะ
โอ้ <laughs>
แต่เออแต่
ไม่มีเกิด ชื่ออะไรพี่เกิด
ซื้อแล้ว ในเฮือน
ไหน
ไปไปเบิ่งเอาเอามาให้พอนี่ ก้านสิบพันมีเพิดก็ได้ ขึ้นแล้วแต่เก่าคือเจ็ดแปดพัน
พัดโอ้โห ยังอีกแผ่นหนึ่ง
บลุปตี ปูนใช่ไหม เคลียร์กลับก็ได้ทางนี้มันโนนอยู่ เออเคลียร์ขึ้นละ <laughs> เพิ่นคิดว่าสิไหวพี่น้องเพิ่นใส่ปูนย้ายๆเมียนติดเทื่อแผ่นคือเก่า <laughs>
มันลงลายแล้ว
นี่ครับ
เห็นบ่
แต่มันมันก็ไวเด้บ่ได้เสียเวลาเออแล้วก็
เออ ได้อยู่เพราะปูนมันแล้วเลยเนาะจะเป็นต้องได้วางไว้พี่น้อง
ไม่พอ
อ้าวงามหลายพี่น้องเอ้ย กันอ่ากะโหลคันไดน้องถ้วยทองคักอยู่ได้ล่ะ เนาะ สีนี่ก็งามอยู่
แม่ แม่เอาน้ำมันเวียดมาตื้มอีก มันก็ทืนบ่พอ
<laughs> พอพอบ่นกของน้องถ้วย
พอทำได้เอาสลับกัน
บ่พอบ่
พอจ้ะ
เออ บ่พอซ้ำพี่น้อง
ตู้บ้านน้อยบ้านใหญ่
เออคันมันหน่อยเฮาว่าอยู่พี่มันหน่อย
จะแก๊สก่อน น้องถ้วยกันไดเจ้ากะโหลจือบ่ จะแก๊สว่ามื้อน่ะมาพอ เอามาจะแก๊สเกาะกะโหลคันไดน้องถ้วยทองมื้อน่ะ ฮะ
หา
หาแก๊สบ่
คนนะครับ เจ้าเองเนาะ
แน่มือคักแล้วว่ะ
คุณตัวเองนะมักไปแล้ว
<laughs> มันบ่พอไปเลย บ่พอซ้ำ
ฮะ
บ่พอซ้ำ
บ่พอ
อืม
ลูกชอดหรือพันลูกชอดเหรอ
นี่มันก็สามารถคือกันก็งาม
เออได้อยู่ดอกตอนนั้นก็ได้เออ
พันลูกชอดเลย
<laughs> เก็บอ่า เศษแปะใส่พี่น้องนี่ ได้อยู่ดอก สีมันก็คล้ายๆกันอยู่เด้ตัวสีเทากับสีนี่ก็ได้ สีมันคล้ายกันอยู่
โดดโอ้ยจุดนี้ โบเขาปีโมนี่เกี่ยว
อ๋อตัวเทิงหมดแล้วชีตัวเทิงตัวมันแล้วนะ พอแล้วมันแล้วแล้วเนาะเคยคิดว่าตัวนี้ได้
จะไปหาท่วงตัวนี้
<laughs> บายค่ะพี่น้องเอ้ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้พอกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบ หาลงไปเพียงสำนี้ซะก่อนพี่น้องเอาจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย